สวัสดีค่ะทุกคน ได้เห็นคลิป Vmagazine ที่ปล่อยออกมาล่าสุดเลยยังคะ เห็นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ บอกเลยว่าลิซ่าทำดีมาก ลิซ่ามีหลายลุคมากเลยค่ะ ภาพเนี่ยก็มีทั้งโทนขาวดำชวนลึกลับนะ แล้วก็มีโทนแบบอบอุ่นนะคะ ทั้งสวย น่ารัก เซ็กซี่ แล้วก็เท่ รวมอยู่ในคนเดียวกันเลยค่ะ เลือกไม่ได้เลยว่าชอบเซตไหนนะคะ ดีไปหมดทุกเซตเลยค่ะ ชอบทุกอย่างที่เป็นลิซ่าเลย ถ่ายรูปมาบนเตียงนอนยังไงให้ดูสวยขนาดนี้นะคะ งานขายก็พรีเซนต์เสื้อผ้า เครื่องประดับเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าโพสต์ชวนให้ลูกค้าอยากจะซื้อตามเลยค่ะ เสน่ห์แรงต้านไม่ไหวจริงๆเลยค่ะคนนี้ วันนี้นะคะจีซูมาลงสตอรี่คู่กับน้องเลิฟด้วยนะคะ ใส่ปลอกคอเซลีนมาด้วยนะ แล้วเส้นนี้ก็ราคาเบาๆนะคะ 25,000 บาท เบาหรือเปล่าคะทุกคน เป็นหมาเซเลบไปเลยค่ะ แน่นอนว่าคนถ่ายรูปเนี่ยก็คือคุณแม่น้องนะ น่าจะเป็นลิซ่านะคะ วันนี้นะคุณแม่ก็เอาน้องเลิฟเนี่ยเข้าตึก YG มาด้วยนะ แล้วก็เข้ามาในห้องซ้อมด้วยค่ะ มาเฝ้าคุณแม่ทำงานนะ ไม่รู้ว่านี่คือรูปเก่าหรือว่ารูปใหม่นะคะทุกคน คงจะเป็นช่วงที่ซ้อมเต้นกันนั่นแหละ เห็นห้องซ้อมแล้วนึกถึงคลิปเวอร์ชัน Dance Performance เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเพลง Pink Venom ของ BLACKPINK เนี่ยจะมีเวอร์ชันนี้หรือเปล่านะ อยากเห็นลิซ่าจูงน้องเลิฟเข้าตึกมากเลยค่ะ คงเท่น่าดูเลย พูดถึงเรื่องนักออกแบบท่าเต้นเพลง Pink Venom กันบ้างนะคะ มีนักเต้นอยู่ 4 คนค่ะ แต่ละคนคือเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ คนแรกเนี่ยเป็นลีจองจาก YGX หนึ่งในนักออกแบบท่าเต้นเพลงนี้ มาลงคลิปเต้นเพลง Pink Venom ใน IG ส่วนตัวด้วยค่ะ แล้วท่าเต้นเวอร์ชัน Original Break Dance ก่อนที่จะทำมาในเวอร์ชัน MV เนี่ย เต้นแบบเล่นใหญ่เวอร์ ใส่แบบไม่ยั้งเลยค่ะทุกคน แค่แอดเห็นนี่ก็ปวดเอวปวดขาแล้วนะคะทุกคน นึกภาพออกเลยอะว่าถ้าแบ็คพิงเต้นแบบนี้เนี่ย พวกนางจะไหวกันหรือเปล่านะ แต่ดีนะคะที่เปลี่ยนท่าให้มัน soft ลงนะ เป็นห่วงข้อขาพวกนางนะ บ่นว่าปวดขาบ่อยๆนะคะ คนที่2เนี่ยคิวตูตินที่คุ้นเคย ฉายาหลีดมือในตำนานนั่นเองค่ะทุกคน ร่วมงานกับ BLACKPINK ก็บ่อยนะ มาตั้งแต่ตูดูตูดูเลยค่ะ ครั้งนี้ก็จะพลาดได้ไงล่ะคะ เหมือน YG นางเซ็นสัญญาระยะยาวไปแล้วปะเนี่ย ร่วมงานกันบ่อยมากนะคะ คนที่ 3 เซียนนาบาเลา นักออกแบบท่าเต้นอีกคนหนึ่งที่เก่งมากๆ แอบไปส่องดูใน IG นะคะ คือเต้นเก่งจริงทุกคน แล้วก็เคยร่วมงานกับ BTS เยอะมากเลยนะคะ ออกแบบท่าเต้นเพลงให้กับ BTS ที่โด่งดังสุดๆเลยเนี่ย ก็เป็นเพลง On แอดก็ไปส่อง IG ของคนนี้มานะ คือก็ไปเจอคลิปที่เขาได้กอดน้องจองกุกด้วยนะ เป็นอาชีพที่ใกล้ชิดกับศิลปินสุดๆนะคะ นอกจากนี้เซียน่ายังเป็นหนึ่งในคนออกแบบท่าเต้นเพลง How You Like That ของ BLACKPINK ด้วยค่ะ และยังออกแบบเพลง LALISA ของลิซ่า รวมถึงเพลง SG Sexy Girl ที่ลิซ่าไปร่วม collab กับ DJ Snake ด้วยนะ ชีก็เลิศนะ ร่วมงานกับวงเบอร์หนึ่งทั้งฝั่งชายแล้วก็ฝั่งหญิงเลยนะคะ ความสามารถในการออกแบบท่าเต้นนี่เป็นที่ยอมรับกันมากๆเลยนะคะ คนที่ 4 เป็นเทลินเชง ทีม YGX เหมือนกันค่ะ คุณคนนี้เขาเคยออกแบบท่าเต้นเพลงจิกจินของน้องเทเชอร์ด้วยนะ คนนี้ก็เต้นเก่งเหมือนกันค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันไหมนะ ชอบดูคลิปนักเต้นนะคะ คือตัวเองอ่ะชอบคนที่เต้นเก่ง แล้วก็ชอบดูคลิปนักเต้น แต่ตัวเองอ่ะเต้นไม่เป็น หมายถึงแอดเนี่ยเต้นไม่เป็นนะ แต่ว่าชอบดูคนเขาเต้นเก่งอ่ะชอบมากเลยค่ะ ก็ถึงได้ชอบน้องลิศไง เพราะว่าน้องลิศเต้นเก่งนะคะ มีความสามารถโดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ใช่ว่าเต้นธรรมดาแล้วจะหลงรักขนาดนี้นะ ต้องมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ทั้ง 4 คนเนี่ยก็มีแต่คนเก่งๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ พอร่วมงานกันออกแบบท่าเต้นเพลง Pink Venom กันแบบนี้แล้วเนี่ย อยากจะเห็นเวอร์ชั่น Dance Performance ในห้องซ้อมมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่านะคะทุกคน แหมถึงขนาดนี้แล้วน่าจะมีนะ คิดว่ามีนะคะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ